มหาเก้าเล่าเรื่อง ทุกเรื่องที่มหาเก้ารู้ ท่านก็จะรู้ด้วย เชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มหาเก้าเล่าเรื่องวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาฟังมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์ที่10กันสักกบับ สักกบับแปลว่าตอนที่ว่าด้วยพระอินทร์คือท้าวโกสินทร์สักกรินเทวราช ผู้เป็นจอมเทพบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มาแปลงพระกายเป็นพราหมณ์มาขอพระนางมัทรี เนื้อความโดยย่อท้าวสักกะอมรินทร์ราชาแห่ง เทวโลกชั้นดาวดึงส์ ทรงดำริว่าเมื่อวานนี้พระเวสสันดรพระราชทานโอรส ทั้งสองพระองค์แก่ชูชกไป ถ้ามีใครมาขอพระนางมัทรีอีก พระองค์ก็จะทรงพระราชทานให้ และพระองค์ก็จะต้องอยู่พระองค์เดียว ไม่มีใครปฏิบัติบำรุง จะเป็นการลำบากมาก เราควรจะแปลงเพศเป็นพราหมณ์ไปทูลขอพระนางมัทรีเสียก่อน เมื่อได้รับพระราชทานแล้วก็ฝากไว้ป้องกันไม่ให้พระองค์พระราชทานแก่ใครอื่น หากจะมีผู้มาขอภายหลัง ทั้งยังเป็น ทางช่วยส่งเสริมภริยาทานบารมี ซึ่งพระองค์ยังไม่ได้บำเพ็ญ ให้ได้บำเพ็ญเสียให้บริบูรณ์ด้วย เพื่อบรรลุพระสัมโพธิญาณ ครั้นท้าวสักกะทรงดำริแล้วก็เสด็จลงมาโดยเพศพราหมณ์ เดินทางเข้าไปเฝ้าพระเวสสันดร ทูลขอพระนางมัทรี พระเวสสันดรก็ พระราชทานให้พร้อมรับสั่งว่า พระนางมัทรีนั้นพระองค์รักใคร่ดังดวงเนตร แต่รักพระสัพพัญญุตญาณยิ่งกว่ามาก จึงยินดีให้เสมือนแลกเอาสัพพัญญุตญาณไว้ แม้พระนางมัทรีก็ยินดีอนุโมทนาในการพระราชทานของพระเวสสันดร เพื่อร่วมทานบารมีให้สำเร็จแก่พระสัมโพธิญาณ และเป็นเหตุให้แผ่นดินไหวเป็นอัศจรรย์ ต่อจากนั้นท้าวสักกะ ที่แปลงกายเป็นพราหมณ์ ก็ฝากพระนางมัทรีไว้ ยังไม่รับไป ขอให้อยู่ปฏิบัติพระเวสสันดรและตรัสบอกว่า ตนไม่ได้เป็นพราหมณ์เห็นใจ หากเป็นท้าวสักกริน มาขอถวายพระพร8ประการ แก่พระองค์ แล้วสำแดงกายปรากฏเหาะขึ้นสู่ท้องฟ้า พระเวสสันดร ก็ปลื้มพระทัยทูลรับพร8ประการดังนี้ 1. ขอให้พระบิดามีเมตตา 2. ขอให้ปล่อยนักโทษ 3. ขอให้อนุเคราะห์คนยากจน 4. ขออย่าได้รู้อำนาจสตรี 5. ให้พระโอรสมีอายุยืน 6. ขอให้ฝนแก้วเกตประการตกลงในเมืองสีพี 7. ขอให้สมบัติในท้องพระคลังอย่ารู้หมดสิ้น 8. เมื่อที่วงคตแล้ว ขอให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ท้าวสักกะเทวราช ก็ตรัสประสิทธิ์ประสาทให้สมมโนรสและตรัสว่า ในไม่ช้าพระชนกก็จะเสด็จออกมารับพระองค์คืนเข้าไปครองราชสมบัติ อย่าทรงวิตกอาดุลพระทัย อุตสาห์บำเพ็ญเนคขมะบารมี ตามทางพุทธางกูลสืบไปเถิด แล้ว เสด็จกลับสู่เทวโลก จบกันที่10สักกบับ อานิสงส์สำหรับผู้บูชากันสักกบับ จะได้เป็นผู้เจริญด้วยลาภยศตลอดจนจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละตลอดกาลนาน ข้อคิดประจำกัน พระอินทร์จำแลงเป็นพราหมณ์มาขอพระนางมัทรี แล้วถวายคืน และประสาทพร8ประการ การทำดีแม้ไม่มีคนเห็น ขาดคนชมเชย ก็เป็นความดีอยู่วันยังค่ำ ดุจทองคำ แม้จะอยู่ในตู้โชว์หรือในกำปั่น จะปิดหน้าพระหรือหลังพระ ก็เป็นทองคำอยู่อย่างนั้นเอง เข้าลักษณะว่า ความดีดีเด็ดเหมือนเพชรเหมือนทอง ถึงไร้เจ้าของก็เหมือนตัวอย่าง ถึงใส่ตู้อุดถึงขุดหลุมฝัง ก็มีวันปลั่งอลังชังชู การทำดีแม้ไม่มีคนเห็น แต่เทพยดาอารักษ์เบื้องบนท่านย่อมรู้ พบกับมหาชาติเวสสันดรชาดกกันที่11กันมหาราช ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ